ก็ดูเห็นเขาเย่ดูแนวอะไรแบบนี้ก็จะทำกการอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไม่บอกคุณตัวนก่อนนะครับมันจะถ่ายนะค Gotta kill this switch. You're from the 70s, but I'm the 90s. เรียบร้อยนะคะนี้ให้่าแล้วทำอะไรบ้างก็ทำสีนะคะมีสีไฮไลท์สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบทำสีแต่ชอบสีที่สว่างก็เน้นไปทำโรลไลท์แบบนี้ให้ั่วงหัวนะคะแบบนี้เลยจะทำให้สีผมดูสว่างขึ้นด้วยแล้วก็ไม่ให้ผมเสียมากด้วยนะคะแล้วแต่นีลูกเล่นเบาๆเบาๆนิดนึงเล้นของเราก็คือมี่เลย นะถั่นข้างเก๋ๆกันหน่อยหน่อยเบาๆส,สองนะครับ